เน็ตบ้านเราไม่ได้จ่าย ค่าเทอมก็ยังไม่ได้จ่าย ลืมปะเนี่ย
มึงเป็นหนี้เจ๊นะเท่าไหร่
200,000
พี่ตั๊กรับบทเป็นแม่ตุ้มนะคะเป็นแม่ของน้องนายแล้วก็เป็นคุณแม่ของน้องออมเล็ตด้วยในเรื่องจ้า
ออมเล็ตนะคะรับบทเป็นมานีค่ะเป็นน้องสาวของพี่นายแล้วก็เป็นลูกของแม่ตั๊กนั่นเองค่ะ
แม่เอาหนี้เก่าไปโปะกับหนี้ใหม่
บ้านเราต้องโดนยึดแน่ๆเลย
พี่ไม่ยอมให้ใครมายึดบ้านได้หรอกนะ
พี่ตั๊กเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวปักกะตินถีบขายข้าวแกงอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นคุณแม่ที่แบบว่าแสบมากหาแต่เรื่องหาแต่ราวมาให้ลูกให้ปวดหัวประมาณแบบนี้เราก็หาเรื่องมาไม่ใช่เหรอ
เราติดค่าเทอมเราไม่มีค่าเทอมแล้วเราดันไปใช้เน็ตของคนข้างบ้านไปแบบมีปัญหากับคนข้างบ้านด้วยค่ะ
เจ้านี่เขาเป็นแบบเป็นน้องสาวตัวแสบของมานะ
หนี้สินก็เยอะไปสมัครงานเขาก็ไม่รับแล้วนี่มึงจะไปทำอะไรต่อวะ
ตอนนี้อะไรก็เอาหมดอะ
เป็นผู้ชายที่แบบทำได้ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอะคือสารพัดอาชีพมานะทำได้ทุกอย่างจริงๆสมมติที่เขาเป็นมานะแมนอะ
เขาต้องดูแลทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็
ไม่มีลูกไม่ได้ดูแลทั้งแม่ทั้งน้อง
ดูแลทั้งแม่ทั้งน้องค่ะแล้วเขาแบบไม่ได้ช่วยแค่ครอบครัวอย่างเดียวแต่เขาช่วยแบบคนอื่นด้วยค่ะ
ด้วย
มานะแมนมากเลยค่ะ
สมชื่ออะ
อยากให้แม่ตาพูดถึงว่าการทำงานกับพี่นายเป็นไงบ้างคะ
น้องนายเป็นเด็กที่โคตรน่ารักเลยเนาะลูกเนาะในกองถ่ายอ่ะเขาแบบน่ารักกับทุกคนมากๆเลยแล้วน้องนายอ่ะเท่าที่เราเห็นผลงานเขาเนาะเขาอาจจะอยู่ในบทบาทที่แบบว่าอาจจะดูเคร่งขรึมบทที่แบบซีเรียสเครียดอะไรเงี้ยพี่อ่ะรู้เลยว่านายอ่ะอยากได้ลองเปลี่ยนแบบบริบทตัวเองแบบการเล่นแบบว่า comedy จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยนายทำเราตะลึงมากเลยนะเราคิดไม่ถึงเลยอ่ะนายฉีกกฎเลยอ่ะนาย
กดดันแล้วแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะวันแรกใช่ไหมคะคือพอเจอแม่ตั๊กเนี่ยแม่รีบแบบเข้ามาก่อนแล้วเข้ามาคุยด้วยเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบหนูแบบผ่อนคลายลงมาเยอะมากขอบคุณนะคะ
จะเป็นแม่จริงเขาอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นแม่จริงๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าได้เจอออมเล็ตครั้งแรกเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกของลูกใช่ไหม แต่เขาบอกเขาตื่นเต้นเขาอยู่อย่างนี้แต่เรากลับไม่เห็นอาการที่แบบว่าออมเล็ตพูดมาเลยเขาดูชิลดูเป็นมืออาชีพมากเลยน้องเก็บอาการประหม่าเก็บอาการตื่นเต้นเก่งมากขอชมเลยเป็นเด็กที่น่ารักน่ารักมากๆคนหนึ่งเลย
ฉันคิดว่าพี่โคตรสู้ชีวิตเลยล่ะ
แต่บางทีมันก็เหมือนมีอะไรสู้กลับใช่ไหม
ตอนนี้ประเทศไทยเศรษฐกิจมันแย่มากๆเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วพี่เลยรู้สึกว่าโอ้โหคนไทยต้องโคตรสู้ชีวิตเลยอะต้องช่วยเหลือตัวเองมากๆเลยอะไรเงี้ย จำไว้นะคะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่าไปหวังพึ่งใครเราต้องยืนได้ด้วยเท้าตัวเอง
ถ้าคนเราอะค่ะถ้าเรามีเป้าหมายใช่ไหมคะหนูเชื่อว่าทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายได้ใช่มันอาจจะมีอุปสรรคระหว่างทางแต่ว่าถ้าเราตั้งใจเราพยายามแล้วเราอย่าท้อใช่ไหมคะหนูเชื่อเลยว่าทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายได้
คือเขาบอกว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแต่จำไว้นะคะกำลังใจอย่าไปหวังกำลังใจจากคนอื่นกำลังใจจากตัวเราเองนี่แหละเราให้กำลังใจตัวเราเองนี่แหละถ้าเกิดว่าเอ๊ะแล้วฉันจะหากำลังใจให้กับตัวเองยังไง คุณแค่ซื้อบัตรค่ะ <laughs> แล้วคุณก็เข้าไปในโรงหนังเรื่องมานะแมนนะคะ แล้วคุณก็ไปนั่งดูหนังเรื่องมานะแมน นั่นแหละเขาเรียกว่าคุณกำลังให้กำลังใจด้วยตัวคุณเอง พอดูหนังเรื่องนี้ปุ๊บคุณก็จะมีกำลังใจดีๆ ที่จะสู้ชีวิตต่อไป ใช่ มานะแมนฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ วันที่ 8 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
นายมานะ คุณสมบัติขยันเป็นมิตรสู้ชีวิตติดตลก
หนี้สินก็เยอะไปสมัครงานเขาก็ไม่รับ แล้วนี่มึงจะไปทำอะไรต่อวะ
ตอนนี้อะไรก็เอาหมดอะ